แล้วมันดีมากมากนะบาสแบบมันเป็นภาวะที่ พวกหนูอ่ะจะเข้าไม่ถึงเพราะว่าพวกหนูเคยผ่านความสุขจากอายตนะไง พวกหนูเข้าใจว่าการตีความสิแม่มันถึงจะดี ตีความว่ารถ ยี่ห้อนี้ดีกว่ายี่ห้อนี้อย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่รถก็คือรถนะ เหมือนที่แม่เข้าใจตอนนั้นแม่เดินมรรคผิดว่าแบบใช้ BMW อยู่แล้วแม่ก็บอกว่าเอาถ้าเราจะมาเดินมรรค เขาบอกว่าให้ สงบสงัด ให้แบบว่าไม่ใช้จ่าย หรือแบบไม่ใช้จ่ายเกินตัวแต่ตอนนั้นจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็น BMW ก็ไม่ได้เกินตัว แต่ว่าก็คือมีความเข้าใจผิดในเรื่องมรรควิธีอ่ะก็คือแม่กำลังจะบอกว่าพระสูตรมันก็มีแต่ถ้าพวกหนูปฏิบัติไม่ถึงพระสูตรมันก็แค่ ความเข้าใจพระสูตรมันก็ผิวเผินน่ะ เหมือนที่แม่บอกว่า ไม่งั้นแม่ก็คงไม่เข้าใจผิดในการเดินมรรคว่า ตอนนั้น เฮ้ยเราต้องมักน้อยสันโดษอ่ะมักน้อยมักน้อยใช้ข้อมักน้อยมาเฮ้ยต้องมักน้อยใช้ BM เนี่ยไม่มักน้อยแล้ว เพราะเข้าใจว่าใช้ BM เนี่ยมากๆใช้เงินเยอะ แล้วก็เขาเลยไปซื้อ Honda นะป้ายแดงนะล้านกว่าบาท แล้วเสร็จแล้วพอมาใช้อยู่ประมาณ 2-3 เดือนแล้วแบบว่า อ้าวเริ่มไม่ใช่แล้วความคุ้นชินเราคือใช้รถยุโรปใช่ไหม แล้วเราก็ขับไปเรื่อยๆแล้วเส้นทางเมื่อก่อนบ้านเดิมเนี่ยแม่ต้องผ่าน ร่มเกล้าเข้ามอเตอร์เวย์ หมุนตรงช่วงไปสนามบินเนี่ยเข้ามอเตอร์เวย์เพราะที่ทำงานอยู่พระรามเก้า รถบรรทุกเยอะมากตั้งแต่ร่มเกล้าก็รถบรรทุกเยอะมากเพราะว่าเส้นนั้นเป็นเส้นที่รถบรรทุกที่เขาจะขนของเพื่อไปสนามบินอย่างเงี้ยเพื่อจะมีแหล่งอะไรของเขาน่ะ แล้วก็มอเตอร์เวย์ก็เยอะ แล้วพอขับเป็นคนขับรถเร็ว พอไปใกล้ๆรถ16ล้อเนี่ยมันเหมือนความรู้สึกมันดูดเลยอะ ขับไปเร็วๆอะมันเหมือนแบบว่ารถมันไม่แข็งแล้วก็แบบว่าเฮ้ย ไอ้คำว่ามักน้อยกิเลสที่มึงคิดว่ามึงเดินมรรคถูกอะ แล้วถ้ารถมันดูดไปแล้วมึงไปหมุนอยู่ใต้ล้อแล้วตายอะสรุปแล้ว คือตายไม่ได้เดินมรรค อันนี้ไม่ใช่แล้วเริ่มมาแบบว่าใช้พระสูตรอ้าวนี่เราเบียดเบียนตัวเองนี่หว่า อ้าวไม่ใช่แล้วแม่ก็ขายแบบต้องนี่ไม่ถูกแล้วเพราะว่ามันไม่ปลอดภัยกับเราแล้วเพราะพระสูตรก็มีบอกว่า หาทรัพย์มาได้ทำตนให้เป็นสุขหิมน้ำทำตนให้ปลอดภัย อ้าวอันนี้เราผิดแล้วเนี่ยลองผิดลองถูกขนาดแบบว่าถึงขนาดเรื่องของการซื้อรถซื้ออะไรอย่างนี้เลยนะแล้วแม่ก็เอาใหม่ก็กลับมาใช้รถยุโรปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยก็เข้าใจแล้ว